ครับ สวัสดีครับน้องๆ การใช้งาน ormLoad เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าแรกของเว็บเพจ ormLoad นะครับ เราก็จะเริ่มการใช้งานที่คอลัมน์การใช้งาน ormLoad เราจะคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะมี สี่ ขั้นตอนในการใช้งาน ormLoad ก็ฝากน้องๆอ่านดูนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะดาวน์โหลดเมนูความรู้ ormLoad ก่อน แล้วเราจะนำโฟลเดอร์ ormload ขีด เอส ที เอ นี้ไปใส่ไว้ใน Drive ที่เราจะเก็บไฟล์ความรู้นะครับ เราคลิกดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ คลิกเลยครับ และคลิกตรงนี้อีกทีครับ เราก็จะเลือกไว้ที่ Drive E ครับ เนื่องจากว่า Drive E นั้นมีเนื้อที่มากที่สุด กด Save นะครับ ครับ เราก็รอประมาณ ยี่สิบเก้า วินาทีในการดาวน์โหลดนะครับ แต่เราก็จะมาดูตรงนี้ก่อนครับ เราก็จะมี Drive ใช่ไหมครับ มี Drive C มี Drive E ใช่ไหมครับ จะเห็นว่า Drive E เนี่ยมีเนื้อที่มากที่สุดก็คือ สี่ร้อยแปดสิบแปด กิกะไบต์ เราก็ควรจะเลือก Drive E เป็น Drive ที่เก็บไฟล์ความรู้นะครับ ส่วนน้องคนไหนสามารถซื้อ external hard disk มาเพิ่มได้ก็ซื้อมาเลยครับ ก็อาจจะมีหนึ่งเทราไบต์หรือ ห้าร้อย กิกะไบต์ ก็เข้ามาใช้ได้ แต่เราต้องเลือก Drive อันไหนอันหนึ่งนะครับ ในการเก็บไฟล์ความรู้ อันนี้เหลือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะเจอไฟล์ ormload ขีด sta rar อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ เราต้องแตกไฟล์ rar ออกมาก่อนโดย ดับเบิลคลิกครับ เราก็จะเจอไฟล์ ormload ขีด sta folder นะครับ โทษที เป็นโฟลเดอร์ ormload ขีด sta นี่แหละครับ เป็นโฟลเดอร์เมนูความรู้ เราก็จะลากออกมาใส่ไว้ใน Drive E ของเรา ครับ เราได้แล้วโฟลเดอร์ ormload ขีด sta ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเจอโฟลเดอร์ ormload n ติดกับ orm folder ormload ติดเตรียม n ติดนี่คือเป็นเมนูความรู้ของม.ปลาย ติดเตรียมเป็นเมนูความรู้ของม.ต้น อันนี้เราจะลองเลือกของม.ปลายนะครับ ดับเบิลคลิก ก็จะได้เมนูความรู้ขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ก็จะมีวิชาวิทย์โอเน็ต แกะเชื่อมโยง ข้อสอบ โอ เอ เน็ต ปี สี่เก้า เฉลยข้อสอบชีวะย้อนหลัง สิบ คศ คณิต สิบ คศ N เคมี สิบ คศ นะครับ สมมุติว่าเราเลือกเฉลยข้อสอบชีวะย้อนหลัง สิบ คศ นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ตรงโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็จะมีเฉลยข้อสอบ โอ เน็ต ปี ห้าสาม ถึง ห้าสิบ ให้เลือก หรือว่าจะเป็น เอ เน็ต หรือว่าจะเป็น แพท นะครับ สมมุติเราเลือก โอ เอ เน็ต ห้าสามถึงห้าสิบ นะครับ ก็คลิกเข้าไป ก็จะมีเป็นความรู้ต่างๆให้เราเลือก อย่างเช่น เฉลยข้อสอบชีวะ โอ เน็ต ปี ห้าสาม ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ตอนที่สาม เห็นไหมครับ วิธีการดาวน์โหลดก็ทำได้สองวิธีคือหนึ่ง เราจะคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้ หรือเราจะ copy ยู อาร์ แอล อันนี้นะครับ ยู อาร์ แอล อันนี้ลากมาทั้งหมดเลยนะครับ ยาวๆ คลิกขวาแล้วกด copy แล้วนำไปใช้กับโปรแกรมอย่างเช่น FlatGet ในการช่วยดาวน์โหลดก็ได้ แต่ในที่นี้พี่จะกดตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดครับ ครับ เครื่องโปรแกรมก็จะบอกว่าน้องกำลังดาวน์โหลดไฟล์ที่ชื่อ สิบ วาย bio underscore ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็คือไฟล์นี้นั่นเอง ซึ่งก็คือเป็นไฟล์ความรู้ของเฉลยข้อสอบชีวะ โอ เน็ต ปี ห้าสาม ตอนที่หนึ่ง กรุณาเซฟไฟล์ความรู้ไว้ในโฟลเดอร์วิดีโอ โฟลเดอร์วิดีโอคือโฟลเดอร์ไหน ก็คือโฟลเดอร์อันนี้เองครับ วิดีโอที่อยู่ในโฟลเดอร์ ormload เอส ที เอ นะครับ คลิกเข้าไปจะเจอโฟลเดอร์วิดีโอ เราจะเซฟไว้ในนี้นะครับ โฟลเดอร์วิดีโอนี้ครับ แล้วก็มากดโอเคครับ ตอนนี้เอ่อเมนูก็กำลังเรียกเพื่อที่จะดาวน์โหลดรอสักครู่นะครับ ครับ ก็จะขึ้นหน้านี้เนื่องจากเป็นการมีการสแกนไวรัสเพื่อความปลอดภัยของเครื่องนะครับ แต่เนื่องจากไฟล์ใหญ่ เราก็จะคลิกตรงดาวน์โหลดต่อไป คลิกครับ รอสักครู่นะครับ ครับ เครื่องก็จะถามว่าจะเซฟไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ต้องเลือกเซฟไว้ในไดรฟ์ไหนครับ ไดรฟ์ E ใน ormload เอส ที เอ ไว้ในวิดีโอ เห็นไหมครับ แล้วก็กดเซฟครับ ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ต high speed แรงๆหน่อยนะครับ ก็จะรอประมาณสัก สิบ นาทีก็น่าจะดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูที่โฟลเดอร์วิดีโอของเรานะครับ คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ ก็จะมีไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาสักครู่เสร็จแล้วนะครับ วิธีที่เราจะดูไฟล์ก็คือเราก็จะคลิก Play Now นะครับ ไฟล์ความรู้อันไหนเราคลิกเออเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็สามารถ play ได้ อย่างเช่นเราดาวน์โหลดไฟล์ สิบ y bio ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ดูอีกที สิบ y bio underscore ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อ่ะเราดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็จะคลิก play ได้ครับ เครื่องก็จะถามว่าจะเปิดไฟล์นี้ใช่ไหม เราก็บอกโอเค ครับ ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ ก็จะมี Machine ไอ ดี นี่ก็คือเป็น Machine ไอ ดี เครื่องของเรานะครับ แล้วเราก็ต้องใส่ Password เมื่อใส่ Password เสร็จแล้วเราคลิก ormschool ไฟล์วิดีโอความรู้ก็จะขึ้นมาให้เราดูด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ